พี่หมอก็มาอธิบายให้ทุกคนฟังเลยครับว่าล่าสุดนี่เผือกของเราในยุคปัจจุบันก็ต้องบอกว่านี่คือติดหนึ่งในตัวดีของเมืองไทยอ่ะไล่ให้ฟังเลยอย่างตัวนี้เป็นยังไงบ้างพี่หมอครับ
ครับ ครับ ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าเหนือนาม
ครับ
อ่า ปกติเจ้านี้สังกัดอยู่ที่เมตตาฟาร์มครับ อยู่ที่อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
แต่ว่าเสียชิด ผมอ่ะไปยืมเสียชิดมา ยืมมา
เราต้องการอยากได้อะไรกับกับพันธุกรรมคำว่าเผือก
ใช่ใช่ผมยืมพ่อพันธุ์เผือกมาเพื่อว่าจะหนึ่งผมจะเอามาพัฒนาให้พี่น้องของผมครับ
ครับก็ทั้งเผือกทั้งดำทั้งแคระ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ตัวนี้มีครบเลย อันนี้คือชื่อว่าเจ้าเหนือนามเป็นทายาทของแก้วฟ้าครับ
ครับเป็นควายที่มีเนื้อทรงดี
ก็เลย ใช่ครับ
ตอนนี้ดูผอมๆนี่ก็เราไม่ได้ทำเนื้อทำตัวเข้าสนาม
ใช่ครับ สนามล่าสุดที่เราไปคือสุรินทร์
ครับ
สนามสุรินทร์ปีนี้แหละ ก็ไปคว้าแชมป์ที่สุรินทร์ฟันแท้คู่หนึ่งครับ
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้เอาประกวดอีก เราก็เอามาเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
คือเหนือนามเนี่ยเป็นควายที่ได้แชมป์เยอะมากครับ
ครับ
จนจำไม่ได้ละถ้วยเยอะมากเลย
อืม
ก็พันธุกรรมดีครับ หนุ่มน้อยอายุสามปีนิดๆครับ
ครับ
ฟันแท้คู่หนึ่ง
ดูลักษณะแล้วก็คือควายอย่างไข่อย่างท้ายอืมหน้าเขาทรงตัวเผือกทรงนี้ก็คือพัฒนาใส่กับแม่พันธุ์เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลย
ใช่ครับ
คือดีเลยการพัฒนาร่วมกับราคาเกษตรกรที่พี่น้องมาเท่าไหร่เอ่ยพี่หมอ
สองพันบาทครับ
ครับ
เราเปิดรับผสมจริงอยู่ที่ สองพัน บาท
ครับ
ก็ประกันจนติดครับ
เอาจนติดเลย
จนพี่น้องขนมานั่นแหละครับ
ครับ
จะขนมากี่รอบก็แล้วแต่
ส่วนอายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
สามปีนิดๆครับ
ครับ
ประมาณฟันก็เป็นฟันแท้คู่หนึ่งครับ
ครับถ้าเผือกนี่ไล่ความสูงในระดับนี้ถือว่าในระดับถือว่าดีในระดับไหน
โอเคเลยครับ ดีเลย
ครับ
ตอนนี้เขาก็ประมาณแล้วหกสิบครับ
ตาเที่ยงนี่ไม่ใช่คนสูงร้อยหกสิบนะครับตาเที่ยงสูงร้อยเท่าไหร่นะครับ
ตอนเที่ยงเกือบร้อยแปดสิบครับร้อยเจ็ดสิบห้าบวกเลยตอนเที่ยง
เราต้องเราต้องนับวูดเข้าไปด้วยนะครับวูดเออนับวูดเข้าไปด้วยนี่เขาทรงดีครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
คำว่าเผือกของเราตาเที่ยงก็เนี่ยจะเอามาอยู่กับการพัฒนาร่วมอย่างพ่อพันธุ์ของตาเที่ยงก็จะมีทั้งดำทั้งเผือกทั้งแคะ
ใช่ครับอยู่นี่มีครบครับ
ครับ รับโครงการก็รับ
รับครับ
รับไปกลับก็รับครับก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆที่เกษตรกรที่อยากจะมาก็มาได้เลย
ใช่ครับ ใช่เหนือนามก็เพิ่งมาย้ายมาอยู่ได้ประมาณเดือน
ครับ
เดือนนิดๆครับ ก็พี่น้องก็ยังไม่รู้เลยว่าเขามาอยู่นี่
อืม
ก็วันนี้ก็ถือโอกาสเปิดตัวเลยนะครับ
ครับ
ก็ก็ดูว่าอนาคตถ้าว่างหรือไม่มีอะไรทำอาจจะแบบรีดน้ำเชื้อออกมาขายให้พี่น้องเกษตรกรด้วย
อืม
ราคาถูกๆครับ หลอดละร้อยนี่แหละ
ครับ
ก็เป็นตัวดีตัวหนึ่งครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาคว้าแชมป์มาแล้วหลายสนาม
ครับ
ครับ
ไข่นี่ถ้าเอาจริงๆสาย สายของทางแก้วฟ้าเนี่ยดูไข่นะ
ไข่สวยครับ
ตา เดี๋ยวเดินวนให้ดูหน่อยครับมาไข่สวยมาก
ท้ายสวยกะไม่ค่อยมี
อืม ไม่มีกะเนาะ
แทบจะไม่มีเลย
กะขึ้นหรือยัง
นิดนึงครับ ตัวนี้เราไม่ได้เปิดผสมอย่างเดียวนะเสี่ยชิดฝากมาบอกว่าถ้าพี่น้องสนใจเขาเปิดราคาด้วยนะครับ
มัน ครับเสี่ยชิดนี่คือเป็นเจ้าของ
เมตาฟาร์ม
เมตาฟาร์มแล้วก็
ทุกคนอาจจะรู้จักควายดังของแกตัวนึงคือเจ้าสิงหาครับ
ครับ สิงหา
สิงหาก็แชมป์ควายยักษ์หลายสนามเลย
สิงหาที่เป็นควาย ควายควายพ่อพันธุ์ที่ที่เป็นสีสีดำนะ
ใช่ ใช่ครับ
สูงเท่าไหร่นะสิงหานี่ก็น่าจะร้อยดัน
สิงหานี่เอาวัดแบบระดับน้ำเลยวัดเข้าสนามประกวดเนี่ยร้อยเจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบสอง ส่วนน้ำหนักของทางพ่อหนุ่มของเรานี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับกี่ร้อยถึงตันหรือยัง
ตอนนั้นน่ะตอนที่เข้าสนามอ่ะตอนที่ฟิตฟิตตอนที่เต็มเต็มครับ
ครับ
วัดเมื่อต้นปีก็อยู่ที่ตันสองตอนนั้น
ครับ
ตอนนี้เราลดหุ่นมาครับ อ้วนเกินไปขึ้นไม่ มันก็ขึ้นได้แหละแต่มันขึ้นไม่คล่อง
อืม
สมมติถ้ามันไม่อ้วนเนี้ยหุ่นเนี้ย
ครับ
สิบนาทีมันขึ้นได้สามครั้งสี่ครั้งเลยนะครับ
อืม
แต่ถ้ามันอ้วนมันก็ได้ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง
ครับ ขอไล่พันประวัติอีกรอบหนึ่งพี่หมอครับอย่างฝั่งพ่อก็คือตัวไหนอย่างฝั่งแม่ก็คือตัวไหน
แม่ล่ะผมจำไม่ได้
ครับ
แต่ว่าพ่อล่ะคือแก้วฟ้า แต่แม่ก็พันธุกรรมดีอยู่
เช็คได้เนาะพี่หมอเนาะ
ถึงได้ครับควายเสี่ยชิดไม่ธรรมดาหรอกครับมีแต่ตัวดีๆ
ครับ นี่แหละครับแม่นี่ความสูงน่าจะประมาณเท่าไหร่
แม่ก็ร้อยห้าสิบนะครับ
นี่ดูทรงตัวดูการยืนเนาะเป็นควายหน้าสวยหน้าหล่อหน้าเท่อีกตัวหนึ่งครับก็ถือว่าเราได้เอามาให้พี่น้องในราคาเข้าถึงได้เนาะ
ครับ
ครับ
ก็ถ้าพี่น้องสนใจก็ก็ทัก ทักหลังไมค์มาได้ครับศูนย์
ครับ
เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก แปด แปด เจ็ด แปดครับ
ครับ เอาพี่น้องครับมาสำหรับหนุ่ม ดาวรุ่งพ่อพันธุ์ของเราในอนาคตเนาะในการทำสนามก็มีรางวัลเข้าให้พี่น้องได้เห็นการันตีเรียบร้อยครับไปดู อีกหนึ่งตัวก็คือเป็นพ่อพันธุ์สีดำของเราเป็นลูกของลุงเพชรไปดูว่าเป็นตัวไหนไปดูกันครับ
ครับ